ข่าวดีข่าวด่วนชาวนาข้าวนาปลังได้ไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกินสิบไร่ ด่วนนบขอนุมัติแล้ว โครงการต่อไปไม่เผาฟางไร่ละห้าร้อยบาทรัฐบาลไม่ทิ้งชาวนา กราบสวัสดีกับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องชาวนาเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศและก็ เอฟ ซี พ่อใหญ่กานต์ทั่วราชอาณาจักรนะครับนะอาพ่อใหญ่กานต์มีข่าวดีพี่น้องคลิปนี้สำหรับข้าวนาปลังล้วนๆเลยข้าวนาปลังนะครับนะ ข้าวนาปลังมีความโชคดีแล้วในเมื่อรัฐบาลบ่เคยเหลียวแลจักเทียจักปีรัฐบาลชุดแรกพี่น้องที่ใส่ใจ ข้าวนาปลัง ปีนี้ เกษตรกรชาวนาเข้าภาคกลางเนี่ยข้าวนาปังเนี่ยไปร้องเรียนในส่วนของ อ่าการทำนาปังบ่มีการช่วยเหลือจักปีจักเทียเพิ่นว่า ปีนี้รัฐบาลก็เลยยกระดับขึ้นมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาปังขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวหรือว่า กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่าลงทะเบียนเกษตรนั่นล่ะ ไว้กับ อ่าเกษตรเกษตรกระทรวงเกษตรไว้เนาะครับเนาะ อนุมัตินบขอนุมัติแล้วเข้าประชุมนบขนบขอนุมัติแล้วได้สิบไร่พี่น้องได้สิบไร่ไร่ละพันก็เท่ากับว่าได้ หนึ่งหมื่น บาทเด้อ หนึ่งหมื่น บาทบ่เกินสิบไร่ต่อต่อคน ต่อเกษตรกรต่อคนเนาะครับเนาะ แต่ว่าเขาหน้าปังส่วนมากส่วนมากส่วนมากแล้วนี่ เอ่อเฮ็ดสิบไร่นี่มีน้อยแต่ส่วนมาก หกเจ็ดไร่ สี่ห้าไร่จังซี่หลายเนาะครับเนาะหลาย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะเนาะครับเนาะ ได้ไร่ละพันบ่เกินสิบไร่ที่เพิ่นให้มาเท่ากับหน้าปีปีหกเจ็ดทับหกแปดเลย เพราะว่าหน้าปีปีหกเจ็ดทับหกแปดตะกี้นี่ อ่าปีที่แล้วเกษตรกรผู้เฮ็ดหน้าปีนี่ก็ได้สิบไร่คือกัน อ่าไร่ละพันมาเกินสิบไร่ก็ได้คนละหมื่นนะครับนะ ตอนนี้หน้าปังผู้ที่เฮ็ดหน้าปังแต่ว่าต้องขึ้นทะเบียนที่พี่น้องต้องขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เด้อ ถ้าบ่ขึ้นทะเบียนบดสิทธิ์ เนาะครับเนาะ บดสิทธิ์เลยบ่ได้ก็เขานี่ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในความอนุเคราะห์จากเพจแฟนเพจแอดมินในส่วนของท่านอนุวัฒน์จัดให้นะครับเนาะซึ่ง น่าจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจน บ่มีไผชัดเจนเท่าคุณอนุวัฒน์อยู่แล้วเนาะครับเนาะคุณอนุวัฒน์จัดให้เพิ่นลงเพจเมื่อวานว่าเกษตรกรชาวนาปังโชคดีว่าซั่น อ่าโชคดีแล้วว่าซั่นอนุวัฒน์จัดให้ไปเบิ่งพี่น้องเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าทับสองทับหกแปด อ่าเวลาสองทุ่มเพิ่นลงเนาะครับเนาะชาวนายิ้มออกคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือว่านบข มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปีเอ่อผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปัง ปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด โดยให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ เฉพาะชาวนาที่ลงทะเบียนทำนาปรังไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เท่านั้น อนุวัฒน์จัดให้เนาะครับเนาะอันนี้ที่เป็นแจ้งข่าวมาพี่น้องที่เป็นแจ้งข่าวล่าสุดมาเอาก็ถือว่าเป็นข่าวดีอยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอยู่อันนี้ อ่าเพจแอดมินคุณอนุวัฒน์จัดให้เป็นอ่าอันนี้เป็นเพจแท้เพจจริงพี่น้อง อ่าเพจแท้เพจจริงเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะ ที่เฮ็ดนาปังโดยเฉพาะภาคกลางเจ็ดจังหวัดพี่น้อง อ่าแต่ว่าได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรบ่เพราะว่าแต่ว่าแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่เวลาปลูกข้าวนาปังบ่ได้ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะบ่ได้แจ้งบ่ได้ขึ้นแล้วว่าจะเฮ็ดนาปัง ส่วนมากถ้าเฮ็ดก็จะเฮ็ดเลยอันนี้อดเด้อพี่น้องบ่ได้ก็เขาเด้ เออบ่ได้ก็เขาแต่ว่าถ้าแจ้งแต่ภาคกลางน่าจะแจ้งอยู่เพราะเขาทับทุกทุกปีเนาะครับเนาะเพราะมันมีระบบน้ำชลประทาน เออถ้าแจ้งก็เขาก็จะเปิดน้ำให้นั่นนะถ้าบ่แจ้งเขาก็บ่เปิดจังซี่นะ นะครับเนาะอ้าวทีนี้มาเบิ่งอีกแฟ้มภาพแฟ้มข่าวนึงพี่น้องที่พ่อใหญ่กานต์ได้ติดตามมา มีท่านสสท่านหนึ่งที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาเฮา นะครับเนาะ ท่านสสสัญญาพี่น้องเพิ่นชงห้าข้อมาตรการเรียกร้องในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย โดยเฉพาะ พี่น้องที่ เอ่อ ปลูกข้าวนาปังนะครับเนาะ ไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าวเพิ่นสก่อนจากตั้งการตั้งกระทู้สดถามในส่วนของครม.นะครับเนาะ
ปัญหาราคาข้าวตกต่ำเพื่อจะได้นำเสนอแนวทางให้รัฐบาลดำเนินการต่อไปสิ่งที่เขาต้องการก็คือขอให้มีการประกันรายได้ข้าวเปลือกเจ้า นะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สองขอให้มีการชดเชยเยียวยาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูก ไร่ละ สองพัน บาท รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ สาม ขอมีมาตรการควบคุมปัจจัยการผลิตเช่นราคาปุ๋ย สารเคมีเพื่อการเกษตรน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการเกษตร และการแก้ไข พันธุ์ข้าวปนเปื้อน สี่ขอให้มีการ โครงการพักชำระหนี้เกษตรกรเป็นระยะเวลาสองปี ห้า ขอเสนอแนวทางในระยะยาวก็คือขอให้รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้มารับซื้อ ผลผลิตข้าวเปลือกจากชาวนา และให้ผู้ประกอบการ นะครับมาซื้อจากรัฐบาลก็อยากจะ ให้ฝากให้ทาง ทางผู้ที่ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้รับปัญหาซึ่งผมย้ำเลยครับว่าเป็นปัญหาที่เร่งด่วนจริงๆพี่น้องเกษตรกร หลายๆคนเนี่ย อาจจะลำบากมากถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับก็ผมขอนำเสนอญัตติด่วนในวันนี้เพียงเท่านี้ครับท่านประธานผม
อ่านั่นแหละคือแฟ้มภาพแฟ้มข่าวของท่านสสพี่น้องจากพรรคไทยสร้างชาติ ท่านสัญญาณสุพรรณพี่น้องบ่แม่นสัญญาเด้อสัญญาณสุพรรณเพิ่นว่าอ่าชื่อเพิ่นนะครับเนาะก็ขอบคุณในส่วนของที่เพิ่นแจ้งญัตติ ตั้งกระทู้สด อ่า ทวงถามหรือว่าเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะห้ามาตรการบ่เด้เพิ่นชงมา ก็ ขึ้นอยู่กับว่า มันจะผ่านหรือบ่ผ่านจะนำไปพิจารณาบ่นี่ อันนี้นี่สำคัญพี่น้อง เอ่อถ้าไปตั้งกระทู้สดทวงถามหรือว่าตั้งข้อเรียกร้องจังซี่นี่ขึ้นอยู่กับภาครัฐบาลหรือว่า อ่าในส่วนของการติดตามการดำเนินงานเนาะครับเนาะถ้ามันผ่านมันก็ดีพี่น้องเพราะว่ามันจะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาได้แต่ว่าถ้าบ่ผ่านมาก็โตตีตกไปหั่นแหล้ว อืมมันบ่เป็นผลแต่ที่แน่ๆตอนนี้นบขนี่สิ่งเรื่องที่เข้านบขนี่มันมีหลายเรื่องอยู่แล้ว อ่าที่อนุมัติออกมาแล้วก็คือเรื่องนี้ล่ะพี่น้องเรื่องเงินไร่ละพันนี่ อ่าบ่เกินสิบไร่เนี่ยอ่าเฉพาะข้าวนาปังได้สิบไร่นะครับเนาะได้ได้คนละ หนึ่งหมื่น บาทที่ ที่ครม.หรือว่านบข.ข้อออกมาแล้วนะครับเนาะอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาก็ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดที่นี่มีอีกท่านนึงพี่น้องที่เพิ่น ที่เพิ่น อ่าได้ตั้งกระทู้สดแล้วก็ญัตติถามในส่วนของครม.คือกันไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้อง
ผมจึงอยากจะขอฝากสองข้อเสนอจากพี่น้องชาวนาไปยังคณะอนุกรรมการชุดดังกล่าว โดยหนึ่งขอให้สนับสนุนชดเชยต้นทุนในการทำนาที่สูงขึ้นจากนโยบายลดการเผาในภาคการเกษตรของรัฐบาลไร่ละห้าร้อยบาท สองขอให้เยียวยาชาวนาในพื้นที่ทุ่งรับน้ำในช่วงที่ต้องรับน้ำเดือนละสามร้อยบาท ท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายผมเห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดว่าในอดีตนาปังไม่เคยช่วยเลยเพราะถือว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้ปลูกและปีนี้ปริมาณนาปังเพิ่มกว่าเดิมถ้าเราช่วยอย่างนี้ปีหน้าก็ต้องทำอีกหรือเปล่า ท่านรัฐมนตรีคงไม่ทราบว่าปีนี้รัฐบาลได้มีการส่งเสริมให้มีการทำนาปรังเพิ่มเติมโดยในการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านประเสริฐจันทรรวงทองในฐานะประธานพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบหมายกรมชลประทานและ กรมส่งเสริมการเกษตรประชาสัมพันธ์ว่าปีนี้น้ำมีปริมาณที่สูงกว่าปกติจึงเป็นข่าวดีของเกษตรกรที่จะมีการประกาศพื้นที่ทำนาปังสิบสองล้านไร่เพื่อให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวได้ทำนาปรังเพิ่มเติมท่านประธานครับสรุปว่าปีนี้ชาวนาทำนาปังเพิ่มเติมเพราะรัฐบาลสนับสนุนนะครับดังนั้นรัฐบาลช่วยออกมารับผิดชอบด้วยขอบคุณครับ
อ่ะนี่ก็อีกแฟ้มภาพแฟ้มข่าวนึงพี่น้องที่พี่น้องก็สส อ่าที่เพิ่นเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับ เกษตรกรชาวนาปรังเนาะครับนะ โดยเฉพาะสสภาคกลางนี่สมควรที่จะดิ้นสมควรที่จะออกมาเรียกร้องได้แล้วสมควรที่จะออกมาปกป้องพี่น้องเกษตรกรชาวนา เจ็ดจังหวัดก็มีทุกจังหวัดละพี่น้อง แม่นบ่สส ที่รับใช้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮานี่ เลือกเขาไปแล้วเนี่ย มีทุกจังหวัดเด้สสเนี่ยแต่ว่าออกมานี่เบิ่งเนี่ยคนทีละคนสองคน คือบ่พร้อมใจพรึบกันเลยเนาะครับเนาะในเมื่อถ้าหากว่า ปัญหาคือเกษตรกรชาวนาเฮาได้รับผลกระทบนี่เดือดร้อน แทนที่จะจับมือกันพรึบเข้าไปเลยนะครับเนาะพรึบเข้าไปเลยไปขอแสดงความ เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยว่าได้รับผลกระทบจังซี่จังซี่จังซี่เนาะนะแต่นี่ว่า อ่านี่มีแต่ทีละคนทีละคนแต่ว่าท่าน บางคนก็บอกมาเลยนี่แหละเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆที่สสบางท่านบางคนที่เพิ่น ได้ออกมาเรียกร้อง ผลประโยชน์หรือว่าเรียกร้องความเสียหาย เรียกร้องความเดือดร้อน ความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา บางท่านบางคนก็ มิดจิลีอยู่พี่น้อง จักจะว่าจังใดล่ะ ก็เหมือนกับ ข้าวนาปี ตะกี้เนาะครับเนาะซึ่งแต่ว่าข้าวนาปีปีนี้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะหนึ่งศูนย์ห้านี่ถือว่าโอเคอยู่ ในความคิดเห็นของพ่อใหญ่กานต์นี่นำเสนอ อยู่เรื่องนึงที่พ่อใหญ่กานต์อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวบ่ว่าเขาจะบ่ว่าเขาจะเป็นข้าวนาปีนาปังนี่พี่น้อง รัฐบาลควรจะจับมือกับพวก เอ่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับเนาะ ทุกๆส่วน สามกระทรวงนี่ล่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงการคลังนี่ น่าจะจับมือกันวางแผน ปีหกแปดทับหกเก้าในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ มาตรการอิหยังช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ช่วยเหลือไปเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาไป อ่าบ่ว่าจะเป็นโครงการ ไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่นะครับเนาะน่าจะออกมาเร็วๆน่าจะออกเดือนพฤษภานี่ เกษตรกรจะได้มีเงินซื้อไปซื้อพันธุ์ข้าวมาปลูกใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์ข้าว เพราะจังซั่นโทษแต่ชาวนาว่าเอาพันธุ์บ่ดีมาปลูกติล่ะ พอไปเอาพันธุ์ที่มันได้ตันเออไร่ละตันกว่านี่ก็ว่าผิดกฎหมายบัดนี้ไปเอาข้าวเวียดนามมาปลูกอีกบัดนี้ แม่นบ่ข้าวจัสมินข้าวหยังนี่ เออเอามาปลูกแล้วมันได้หลายติล่ะไร่นึงมันได้ตันสองตันสามพุ่นเด้น้ำหนักก็ดี แต่ว่ายามเอาไปขายก็ว่าบ่ซื้อ แต่ว่าซุ่มกรมการข้าวที่เพิ่นผลิตเมล็ดพันธุ์มาก็บ่เห็นบัดนี้ อ่า บ่เห็น ตามที่ท่านสสชัชวาลแจ้งมาก็คือสองร้อยกว่าสายพันธุ์นี่ประเทศไทย จากกรมการข้าวเพิ่นผลิตออกมาแต่ว่าใช้ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าใช้ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะพันธุ์ข้าวดีๆจักอยู่ไส อ่าผลผลิตก็ได้ เฮ็ดให้มันจริงจังแน่เนาะครับเนาะจริงใจกับชาวนาชาวนาก็จะจริงใจจริงใจตอบหั่นล่ะ อ่าผู้ใดแก้ปัญหาให้กับชาวนาได้เนาะครับเนาะ สมัยที่สิมานี่ก็บ่ต้องห่วงดอกเนาะได้ใจชาวนาไปเป็นร้อยพุ่นล่ะ เต็มเต็มเต็มเลย อ่าฝากไว้พี่น้อง จังใดก็แสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังเนาะครับเนาะ อนุมัติแล้วเด้อนี่นบขอนุมัติแล้วเนาะครับเนาะ อ่าคลอดมาตรการออกมาแล้วอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไร่ละพันบ่เกินสิบไร่ สำหรับผู้ปลูกข้าวนาปังที่ขึ้นทะเบียนกับกรมอ่ากับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เด้อ ถ้าบ่ได้ขึ้นนี่บ่ได้เด้ ต้องต้องย้ำกันไว้เนาะครับเนาะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ